สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนอน
เอา เอาตืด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 เอามานี่มาหาแม่ก่อน
มันหูได้มาว่าอีเต่าไหม
เลื่อนมาหาแม่ครับผม
เจ็บท้องนี่น่ะ
ให้มาเลย
แอนมานมนี่ มันสิเบิดนี่มันท้องบ่ดี
นี่ในคุณยายบอกว่าคุณยายจะรำให้ฟังนี่เร็วๆ
ไม่ลำแล้วมาละเนาะ
เอาไม่ตั้งไงเลยลูกว่าไงว่าไง ยายเราล่ำเป็นเลยพี่น้องทำไมตะกี้เราก็สอนเขาโอละนอดิ เอาโอละนอให้แฟนคลับฟังกัน
โอ้ยโอ้บ่ได้ใจบ่ยาวตัว
โอละนอ เอาใจบ่เงี้ยใจบ่ยากกัน
โอ้บ่แม่นหันใจ
โอเธอละสั่นๆตัวเนาะ
ลมบ่ดีเออ
เอาโอสมัยคือยังจะสอนข่อยตะกี้นะ
เออก็โอตะกี้มันโอได้อยู่
เอาไม่ไม่เอาไม่ไม่
ไม่ไม่อีหยังล่ะไม่ไม่เอ้ย
ไม่ไม่เอ้ยแก้มอายไม่ไม่นั่นน่ะ
เออ ไม่ไม่เอ้ยแก้มอ้ายไม่ไม่ อีหยังละบาด
ห่วยจักเรียบร้อย
โอ้ยเราหลงละบาดนี่
ไม่ไม่เอ้ยแก้มอายไม่ไม่ตะกี้จะสอนข่อยนะ
ใส่สุดสีน้ำตาลนั่นเนาะ
เออยังบัน
พอตาหวานซ่อนมองซื่นและจ้องมอง หาพอดีดาราลิศสะดวกเศร้าโลกเขานิยม หน้าตาคุ้มค่ายสายตาแลมอง ขยักด้วยคิ้วขวา ขั้นบ่ตัวเป็นคำจริง สาวหมอลำลำรับได้ทุกสิ่งอย่าลืมยิ้ม
ว่าน่ะโอ้บาดนี้เอา
นี่ โอ้บ่ได้โอ้มัน
โอ้ ละน้อ
บ่ยาวได้เลยสมัยนี้
เอาก็บ่ต้องยาวเอาสั้นๆ
นี่ลงระบาดลงโอระบาด
อย่าลืมยิ้ม
อ่อนโอ้โอ้ยบ่เป็นบ่เป็น
เออเอาขี้เจ้าของกันล่ะ
ล่ำโลด
บ่เอาโอซะก่อน
ล่ำโลด โอ้ อิหยังก็
โอ้ละน้อ
อย่าลืมได้ทุกสิ่ง อย่าลืมยิ้ม โอ้ยละน้อง น้องเอ๋ยซ้ำนี่ล่ะใจสิขาดแล้วเออ
โอแห้งๆแน่เพิ่นบ่ได้ยินดอก
เอาวันนี้ใจแห้งว่าได้เอา
โอ้ โอ้ ละน้อ
อ๋อนวลนวลเอ๋ยไปซ้ำนี่ได้
โอ้ละน้อ
แม่ว่านอน
อุ้ยมันที่ละย่าเบิ่งเบิ่งเด้อโอ
อ้าย้
ละน้อ นวลนวล เอ
คือเป็นตาหักแต่ซุปเตื่อย
้ย
ซุปมันจะใส่สู
โอ้ละน้อ สิล่ำเป็นหมอนี่ล่ะ โอ้ละน้อนั่นแม่ซื้อล่ะ
ซุปคือเตื่อยแต่ซุปตั้งแต่มาแต่ใส่นี่ฮะ
โอ้ ละน้อ
นอนเอ๋ย
ลูกหมอลำเอ้
ฟังเด้ออาย
ย
ฟังเด้ออายใส่ปีน้องนุ่งส่งผู้บ่าวน้อยลอยยิ้มแห่งหวาน
ครับ ไปไป
ฝากขอตานนางพี่คนสวยองค์มหาละรวย เป่าไส้จนมอยคอยหาอายไส้ผู้ดีคิ้วโกงเจ้า ของแต่งแก้มามแท้ดังเขียนงามบ่เอียนก็คือดังจันเพ็ญนี่นะเห็นไส้มากกะบ่งามคือปี นี่สองซ้อนซ้อนสองแล้วไป พอใจรักยิ้มอก กันพอใจรักน้องมาลองยิ้มทรงขวัญ หอมเย้ายวนส่วนพี่อยากชมให้อีนางขอดมชมพี่สักคืน ยืนลำลองกันยืนลำลองเป็นเท้าน้อง เกี่ยวกายสะเดสายเอ่ยใจประสงค์มาอายคนกูผู้เดียว อีหยังละบานเกี่ยวในอายยามเมื่อมาเห็นจักแม่นกำหรือเว้นอีหยังเด้น้อง อีหยังละบาน โอ้ยหลงก่อนล่ำละบาน จบแล้วละเนาะลงละบานนี่
จบแล้ว
มันสิไปลงแบบใดมันสิลงแบบลงบ่มันสิลงแบบใดนี่มันยังอีกตอนหนึ่ง
จำก่อนล่ำมันแพร่เผาได้ไหม ยโสธรพลเมืองนาแน่นเขตแดนเจ้าพ่อพระตาทำไม
ให้ได้เห็นแล้วก็เป็นบุญญาพ่อ
ทั้งมีนาวาลุ่มลำน้ำชีเย็นช่ำดี
เย็นสำดีมีข้าวปลารีบไปหาซับ
ตามทุ่งนาเขียวตะการ
ว่าไปที่ละเจ้าของ
ชลประทานนั้นก็มีมากมาย ทั้งน้ำพระทัยของสมเด็จพระราชา ข้าวปลานั้นอุดมสมชื่อ ยังว่าเนาะ
จัก
เรื่องลือทั้งธาตุพระอานนท์ งามก็งามเหมือนสวรรค์ชั้นบน ริมถนนสายสนิทติดริมชีอันของดีมีมากมายก็หากหลายประการ
อิหยังบ้านต่อไปหัน
จาก
กูละหลงเบิดล่ะ
เพลงประจำอำเภอ
ลำมวนเด็กก่อนนี่
หากหลายประการ
อิหยังสิไปหาอัน
อำเภอเลืองนั้นก็เป็นเมืองเก่า
เออ
บ้านเราของหมอลำแพรวพราว
บ้าน
ถ้าหากคุณพี่นอนหนาวคิดถึงแพรวพราวด้วยนะคนดีถ้าอยากมีภรรยาให้ไปหาสาวหมอลำสาวหมอลำอำเภอเลืองจะคอยพี่
ยี่โมขึ้นแล้วโต
ยินดีต้อนรับทุกคนน้องจะพาไปเที่ยวห้วยลิงโจรฟังน้ำตนจนจนมันไหลล้นริมตะคองริมฝั่งน้องน้ำฟาดฟองอยู่ที่น้องห้วยลิงโจร
เอาขึ้นมวนแต่ก่อน
มันวันเล็กก่อนนั่งก่อนนี่
การในม้วนมวน
แต่ว่าตะกี้แม่ได้บอกมันนี่มันหลงแล้วมันบอกนั่งมัวดอกบิ๊กไม่นี่แม่ได้บอกเนี่ยไปนั่งบอกอยู่มองซ้อมคน เดี๋ยวนี้ก็ อ้าวบ่จบเลยหลงเดือเองล่ำเองล่ำเบิงให้มันเอาไปล่ำแน่ ต้นโดนยังล่ำเทนกับล่ำมันใหม่แล้วเด้นี่มันเป็นใหม่แล้วมันสมัยใหม่เขาก็ต้องจับย้อนยุคขึ้นมาตัว ประวัติของเจ้าของก็ย้อนยุคได้ไหมล่ะ
ค่ะแคม
ก็ท่องไปให้มันได้ย้อนยุค
ไป
ก่อนไม่ก่อนเกาตีกันมุนปุย โอเคค่ะทุกคนอัปเดตนะคะวันนี้เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วเดี๋ยวเทียนเอาเงินตีไม่คุณย่านำได้บาทมาหานี่
ได้4,000
4,000บ่เว้ย
จ้ะนี่
นอนเป่าถุงเงินเด
ไม่เคยมี
้
ไปเลย
โอ้ได้หอด4,000อยู่ตอนนี้
ไม่เศษไม่เหลือ
ไม่เศษไม่เหลือด้วยนะได้4,000
สุดเทื่อยังได้หมด4,000 4,000นั่นโอ้40,810 บาทอยู่เด้ มือ
ก็ได้ก็เอาตัว
นายตามา10 บาทก็อยู่ก้นถุง
นั่งอยู่ซื้อไปได้เงินนี่
อยู่ก้นถุงหั่นแหละ
โอเคค่ะทุกคนสิไว้ถ้าซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้หลานซื้อแพมเพิร์สให้ยายพร้อม
มือในจังล่ำไม่เด้อมือไม่อันอีหยังก็ฮะ มือไม่อีหยังก็วางเลยก็ฮะอีหยังก็
อิหยัง
อีหยังก็ฮะ
อิหยังมือไหม
เอาล่ำอีหยังก็ลงอย่าฝ่ากันเด้อ
เอออันคิดให้มันได้ซะก่อนมืออื่นยังล่ำ
เออ
โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
คิดว่า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ